สจมยมเรือสจวิจักรต่างคนต่างบทต่างคนต่างพี่ถ้าใครมีดีตอนไปดูตอนต่อไป
ดูตอนต่อไปสจเจอสจสจสระบุรีในนามประเทศประสิงห์แปดพยักร้ายไม่มีวันตายจะเจอกับสจสจจากจังหวัดพิจิตรไว้ในนามของพันแสงต่างคนต่างไม่มีใครกลัวใครตายไปต่อไปตาต่อตาฟันต่อฟัน55 คน110ดวงตาเรือเท่ากันคนเท่ากันไม่ไปเท่ากันแต่ใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน
เอาละเว้ยไม่รู้ใครจะเข้าใจก่อนกันนะแววบอกตายเป็นตายงานที่เอาเลยใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปดูกันตอนต่อไปตอนนี้ต่างคนตีคุมกันเลยใครจังหวะจะเคาะขึ้นเอาแล้วเว้ยว่าไงพันแสงว่าไงพันแสงเหมือนจะเหลื่อมล้ำดำหน้าเทพโดนสิงห์เป็นแปดจะเคาะจะเคาะไม่เคาะแล้วแววเว้ย
เอาละเว้ยรอบทุนสุดท้ายก็เกิดอาการช็อตเสียก่อนแล้วครับสำหรับเรือเทพนรสิงห์88แบบนี้เรียกว่าสมศักดิ์ศรีครับเพราะว่าพายอัดกันมาเต็มร้อยเต็มล้านด้วยกันทั้งคู่ด้วยน้ำใจนักกีฬาทั้งคู่ก็พร้อมใจกันวางพายและปล่อยให้เรือของสจมยมสงวนทรัพย์นามว่าพันแสงหนีเข้า